สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึง การสร้างชีวิตการเทรดที่ไม่มีทางแพ้นะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผม ก่อนอื่นหัวข้อนี้ทำไมถึงถูกหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับ เนื่องจากว่า ตอนที่ผมเริ่มเทรดเนี่ยนะครับ มันเป็นการเทรดที่มันไม่มีแบบแผนเลย แล้วก็เราเนี่ยตอนที่เริ่มเนี่ยผมก็ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับ ดังนั้น ความคิดของผมเนี่ยนะครับ มันไม่เรียกว่ามันเป็นการเทรดนะครับ มันไปเชิงของการแทงหัวก้อยการพนันเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยนะครับมี passion ที่ เห็นว่ามันไม่ใช่การพนัน มันสามารถปรับ มันสามารถเปลี่ยนให้เราดีขึ้นได้ ให้เราดีขึ้นได้เรื่อยนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเด็กนี่แหละครับ มันทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเรียนรู้นะครับ กล้าที่จะลองนะครับ ในสิ่งที่มันแปลกจากเดิมที่เราเคยเป็นนะครับ มันทำให้เราได้ปรับเปลี่ยนนะครับ จนมาเป็นผมนะครับในวันนี้นะครับ ซึ่งมันก็ผ่านมา 5 ปีแล้ว ผมก็เลยคิดว่า ปัจจุบันนะครับ มันมีแนวทางที่มันดีกว่าตอนที่เราเริ่มต้นแล้วตอนนี้มันมีความรู้ที่มันหลากหลายมาก จึงเป็นที่มาว่าคนที่เริ่มตอนนี้ก็ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเสียเปรียบคนที่เริ่มตอน 5 ปีก่อน คุณได้เปรียบมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ และการเทรดเนี่ย มันมีอะไรที่มันลึกมากกว่าแค่คำว่าการเทรด มันมีเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องของความรู้สึกนะครับ และแน่นอนครับว่าการเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีแนวทางนะครับ ผมก็แนะนำว่าทุกคนเนี่ยก็เดินตามแนวทางของตัวเองไปนะครับ แต่ไอสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนนำไปปรับใช้นะครับ ตามความถนัดนะครับ ตามความชอบนะครับ แล้วก็จริตของตัวเองนะครับ ผมโอเคครับ เราก็มาเริ่มต้นหัวข้อในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ครับสำหรับการเริ่มต้นนะครับ ผมก็ขอพูดถึงคนภาพรวมนะครับ คนส่วนมากที่เข้ามาในตลาดนะครับ ว่าเขามีแนวคิด มีความคิดยังไงแล้วเราควรจะปรับเปลี่ยนประมาณไหนยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยคนที่เข้ามาเทรดนะครับ ก็มักจะคิดว่าเราเนี่ยจะเข้ามาเพื่อเอาตังค์ในตลาดนี้นะครับ เราเนี่ย คิดแบบนี้ถามว่ามันผิดไหมผมบอกเลยว่าไม่ผิดครับ แล้วคิดแบบไหนก็ได้ครับ แต่ผมเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย คิดการใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อ passion ในการศึกษาในการเรียนในการทุ่มเทนะครับ กับเรานะครับ กับตัวเรานะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนคิดใหญ่ไปเลยว่าเอ้ยเราอยากได้อะไรบ้าง เราอยากเทรดแบบไหนนะครับ อยากใช้ชีวิตแบบไหน ตรงนี้วาดฝันได้เลยครับ มีรถมีบ้านนะครับ มีเงิน กี่สิบล้านก็ว่ากันไปนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันไปถึงได้ถ้าเราทุ่มเทนะครับแล้วผมก็ทำนะครับทำและทำมาแล้วและผมก็จะทำมันต่อไปผมก็คิดว่ามันทำได้นะครับมันทำได้นะครับถ้าเราเชื่อนะเริ่มจากความเชื่อเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเพียงแค่คิดมาเอาตังค์เพียงแค่ 1,000 2,000 แล้วก็เลิกนะครับเช่นเทรดเนี่ยก็เดี๋ยวกูไปดูคลิปสัก 2-3 คลิปแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปเทรดเลยเอาตังค์ได้ตังค์เสร็จเอาตังค์ไปใช้นะครับสุรุ่ยสุร่ายนะครับมันก็ไม่คุ้มที่จะเข้ามาเทรดนะครับเพราะว่าการเทรดมันเป็นระยะยาวมันเป็นเกมยาวถ้าเราอยู่กับมันได้นานเท่าไหร่ประสบการณ์มากเท่าไหร่เราเก๋าเท่าไหร่ เราจะมีโอกาสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ปรับไปเลยนะครับตอนเริ่มผมก็เริ่มแบบคิดแค่ว่า อ่ะปิดเทอมว่างเว้ยก็เทรดดีกว่านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมองไปถึงเลี้ยงชีพเป็นการเทรดแล้วนะครับมองเป้าหมายไปไกลกว่านั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นแล้วเรามองเป้าไปถึงระยะยาวเลยถึงแม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ทำแบบ full time ไม่ทำเป็นอาชีพแต่ว่าเราทำเป็นงานเสริมงาน job อดิเรกก็ได้เหมือนกันนะครับโดยเราเนี่ยจะเทรดกินเงินตลาดไปเรื่อยๆครับหมายความว่าเรามีเวลาเท่าไหร่แล้วก็อ่ะโอเคเจอจังหวะก็เอาหน่อยเจอจังหวะก็เล่นไปแล้วก็ค่อยๆแบบนี้ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช้เงินเท่าที่มีแหละครับ จำกัดไว้เลยเงินเท่าไหร่ไว้ใช้เทรด ไปบวกกับความรู้ไปบวกกับเวลาที่เรามี แบบนี้ครับมันจะสร้างกำไรให้งอกเงยได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดครับ หมายความว่า เงินของเราจำกัด เรามีความรู้ ที่ไม่จำกัด และเรามีเวลาเท่าที่ทั้งชีวิตที่เรามีนี่แหละมาสร้างมันครับ 1,000 ก็มีโอกาสที่จะเป็น1ล้านได้ในสักวันหนึ่ง นะครับและ 10,000 ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็น10ล้าน ก็เป็นไปได้นะครับไม่เกินความสามารถถ้าเราจะทำนะ โอเค อันเนี้ยนะครับ เป็นคำพูดที่ทุกคนเนี่ยจะได้ยิน จนชินหูไปแล้วนะครับในช่วงที่เราเป็นเด็กใช่ไหมครับตอนที่ผมเป็นเด็กผมก็จะได้ยินคำพูดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตาผมยายผมแม่ผมพ่อผมนะครับก็พูดเหมือนกันว่าการที่เรามีความรู้มีวิชาเนี่ยมันเหมือนกับเรามีทรัพย์อยู่นับแสนใช่ไหม ตรงเนี้ยคำพูดเนี้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดลึกๆแล้ว ผมก็เข้าใจแล้วว่าปัจจุบันมันคืออะไรนะครับ มันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสกับการเรียนรู้เป็นอันดับแรก การที่เราเรียนประถมมัธยมมหาลัยเราใช้เวลาเรียนกี่ปีครับ ประถมมัธยมมหาลัยบวกบวกกันไปก็16ปีโดยประมาณใช่ไหมครับถ้าบางคนเรียนเนสลี่นะครับอนุบาลนะครับก็ บวกไปอีก3ก็19ปีใช่ไหมกว่าจะได้ทำงานนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อหาความรู้ใช่ไหมครับดังนั้นการเทรดล่ะเราต้องเริ่มจากอะไรเราก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้เราเริ่มจากการศึกษารูปแบบการเข้าทำใช่ไหมครับศึกษาทฤษฎีต่างๆเริ่มฝึกด้วยเงินทดลองนะครับจำลองเหตุการณ์จริงไปเลยนะครับเงินทดลองเนี่ยช่วยได้นะครับเงินทดลองคือเงิน demo นะครับตรงนี้หมายความว่าไงเราแทบจะไม่ใช้เงินจริงเลยในการเริ่มต้นนะครับและระหว่างทางเราก็สร้างทักษะที่จะช่วยให้เราเนี่ย เป็นคนที่ดีขึ้นได้นะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับ ลึกๆแล้วถ้าเราเจาะไปเรื่อยๆก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องฝึกทักษะใหม่ๆเสมอนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราจะมีจุดอ่อนเราจะมีปัญหาให้เราจัดการให้เราแก้ไขไปเรื่อยๆครับ เราก็ต้องทำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ และ อีกหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายแล้วก็สำคัญมากคือเรื่องของการสร้างวินัยในการเทรด ตรงนี้ถ้าเราเทรดไปสักระยะหนึ่งนะครับประมาณ1ปีนะครับหรือครึ่งปีเนี่ยเราก็จะเริ่มคิดถึงวินัยในการเทรดแล้วเพราะว่าการที่เราเทรดแบบไม่มีแบบแผนไม่มีการวางระบบการวางแผนที่ดี เราก็จะไปแบบมั่วซั่วไปเรื่อยเปื่อยนะครับสุดท้ายมันไร้แบบแผน มันมักจะจบไม่สวยนะครับแต่ถ้าเรามีแบบแผนมันจะสามารถที่จะ จำกัดนะครับไอตัวผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเช่นเราบอกว่า วันนี้เราจะเทรด1ชั่วโมงหมายความว่า มันก็จะจบใน1ชั่วโมงมันจะไม่ลามปามไปถึง 2-3 ชั่วโมงแล้วบางวันบางคนนะครับเทรดทีนึงก็เทรดไปทั้งวันอะว่างเท่าไหร่ก็เทรดเท่านั้นแต่ไม่มีเวลาใช้ชีวิตเลยใช่ไหมครับตรงนี้มันจึงเป็นที่มาว่าเราควรที่จะสร้างวินัยในการเทรดเท่าที่เรา จะหาตังค์พอได้ตังค์โอเคเวลาที่เหลือก็แบ่งไปทำอย่างอื่นไปพัฒนาตัวเองไปใช้ชีวิตใช่ไหมครับตามนี้นะครับผม ทุนนะครับผมสำหรับเงินนะครับที่เราจะเริ่มต้นเทรดเนี่ยผมก็แนะนำนะครับว่าเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 1,000 บาทนะครับหรืออาจจะเป็น 10% ของเงินเดือนก็ได้นะครับหรือถ้าจะเอาแบ่งออกมาจากเงินเก็บนะครับก็ควรจะเป็นตัวเลขที่มันเป็นหลักพันไม่ต้องเยอะนะครับหรือตอนที่ผมเริ่มต้นเนี่ย ผมเริ่มตอนนั้นมัธยมปลายนะครับผมก็รับจ็อบนะครับ บ้านผมก็ขายของชำนะครับเปิดร้านผมก็ช่วยนะครับแล้วก็ทำอะไรจุกจิกผมก็ช่วยนะครับตรงนี้มันก็เก็บหอมรอมริบไปครับเก็บค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บสุดท้ายเราเริ่มมีได้1,000ก็เอามาเติมเทรดมาฝึกแบบนี้นะครับหมายความว่าเงินตรงนี้มันควรจะเป็นเงินที่หาใหม่ได้ หาใหม่ได้เรื่อยๆไม่ใช่ว่าเอาเงินทั้งชีวิตมาเทรดแล้วเทรดเสียมาเราจะทำไงใช่ไหมดังนั้นมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นครับเราอย่าเพิ่งไปคิดถึงว่าเอ้ยเริ่มวันนี้พรุ่งนี้กูต้องได้วันถัดไปกูก็ต้องได้เท่านั้นไม่ใช่นะครับให้เราคิดถึงไว้ก่อนเลยว่าถ้าเสียแล้วเราจะไม่ยึดติดกับมัน เราจะปล่อยวางกับมันนะครับและตรงนี้ครับให้คิดไว้เลยว่าทุนที่เราเติมไปมันคือค่าครูที่เราเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับตลาดก่อนในช่วงแรก ทำให้อะไรครับทำให้เรากล้าที่จะทำกล้าที่จะเทรด และความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้นำมาปรับแก้ได้ และตรงนี้ คิดง่ายๆเลยครับถ้าเรานำเงินมาแค่น้อยนิดมาเริ่มต้นเทรด เวลาเสียเราก็เสียเท่าที่เราเติมใช่ไหมเท่าที่เราเติมไปเราเติมเท่าไหร่เราก็เสียเท่านั้นดังนั้นเราเติมเท่าที่เราพอจะหาได้ก่อน แล้วมันเป็นตัวเลขที่น้อยก่อนนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเทรดไปถ้าเราเทรดได้ เราเริ่มมีเงินเยอะ แต่ถ้าเรามาเสียบ้างล่ะเราจะทำไงเราจะจัดการกับมันยังไงเจอปัญหาเราจะแก้ไขยังไง เราแทบจะ ไม่ได้ผ่านไองานที่มันเล็กๆแบบนี้เรายังไม่ผ่านไอตัว 1,000 เลย ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปไม่ได้เราไปเจอเลขที่มันมากกว่านี้เป็นหลักแสนหลักล้านหรือหลัก10ล้านเราจะจัดการกับมันยังไงใช่ไหมครับเพราะความกดดันมันจะมากขึ้นไปอีกหลายเท่านะครับผมดังนั้น เราฝึกค่อยๆฝึกเริ่มจากตรงนี้นะครับผม การเริ่มต้นนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าเราสามารถเริ่มต้นกันได้ทุกคนเรามักจะคิดว่าคนที่เขาเทรดเนี่ยเขาต้องมีเงินเยอะแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับเราเริ่มจากการที่เราไม่ต้องมีอะไรเลยมีอินเทอร์เน็ตมีเวลานะครับศึกษาหาความรู้ได้ นะครับผมดังนั้นตรงนี้ จึงเป็นที่มาว่าเรามักจะเริ่มต้นแบบผิดๆก็คือเรามักจะเริ่มจากการที่เราเริ่มมีเงินเก็บแล้วเราก็ไปเทรดเพราะหวังว่าอยากจะให้มันมีเงินเยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีเงินไม่มีความรู้มีเท่าไหร่มันก็ต้องหมดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับมันเกิดจาก ความคิดที่เราคิดว่าเฮ้ย กูหาเงินได้กูเก่งแล้วกูคิดว่าไปตลาดอื่นไปทำอะไรอย่างอื่นกูก็ต้องทำได้ถือว่านะครับหมายความว่าอีโก้ในตัวของเราเนี่ย มันมีนะครับมันมีอยู่กันทุกคนแต่ถ้าเราเข้ามาในตลาดพวกนี้ครับ ผมบอกเลยว่าของจริง คนที่อยู่รอดได้คือคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองจัดการตัวเองให้ สามารถที่จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะขอพูดถึงเคสที่มันโหดร้ายแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำนะครับหรือไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับนั่นก็คือ การที่เราเทรดจนเราหมดตัวเทรดจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับหรือเทรดจนติดหนี้ติดสินนะครับอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับ โลภนะครับโลภจนมันบังตาไปหมดไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ซึ่งลึกๆแล้วเนี่ย แท้จริงเนี่ยผมมองว่ามันเนี่ยเกิดจากการที่เราละเลยกับปัญหานะครับผมเราเนี่ยฝืนนะครับว่าเฮ้ยโอเคมาวันนี้เอาหน่อยไปต่อเว้ย ขอไอ้ที่เสียคืนหน่อยเอาหน่อยเติมเงินเพิ่มเติมเงินเพิ่มสุดท้าย มันก็จบที่อะไรครับจบที่เงินหมดตัวหมดบัญชีใช่ไหม มันไม่มีเงินเติมเพิ่มแล้วมันก็เท่ากับว่าหมดตัวสุดท้ายเรามารู้สึกตัวอีกทีก็คือเราหมดแล้ว อันนี้แหละครับมันเป็นปัญหาที่ผมมองว่ามันเป็นหัวข้อที่เราต้องตระหนักคิดนะครับเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้น นะครับผม ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่ามันแย่ มันเริ่มไม่ใช่แล้ว ถ้าเรายังไปต่อเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยฝืนครับ เราไม่ยอมหยุดตัวเอง บอกเลยว่าอันเนี้ย สายฝืนที่แท้ทรูผมบอกเลยสุดท้ายมันจะจบไม่สวยนะครับผม เพราะตลาดเนี้ย มันเป็นตลาดที่มีอิสรภาพทางความคิดครับ คิดจะทำอะไรก็ทำได้หมด แต่ลึกๆแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่แล้วทำไมเราถึงไม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดครับใช่ไหม เราสามารถที่จะรู้เท่าทันและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ได้นะครับ ถ้าเราเริ่มแย่เราก็หยุดซะใช่ไหมครับ เราหยุดหมายความว่าไงเราคิดได้ทันเราหยุด ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต เรารู้ว่าเฮ้ยวันนี้กราฟเริ่มทรงไม่สวยแล้ว ไม่มีจังหวะให้เทรดเลยก็หยุดก่อนก็รอก่อนอันนี้มันจึงเป็นทักษะที่สำคัญมากๆที่เราควรจะมีไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนั่นก็คือฝึกการรู้เท่าทันเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และตรงนี้ มันจะได้ใช้เรื่อยๆในทุกๆวัน ทุกๆวันที่เราเทรดเราจะเจอปัญหาและเราจะต้องแก้ปัญหาหรือเมื่อเราเทรดเสร็จ เทรดจบไป เราเริ่มรู้แล้วเอ๊ะวันนี้พลาดตรงนี้ว่ะแก้ยังไงดีเราก็คิดนะครับแก้แบบง่ายๆไว้ก่อนเลยเช่น ถ้าเจอรูปแบบนี้นะ วันพรุ่งนี้ไม่เทรดแล้วถ้าเจอแบบนี้ไม่เทรดก่อนเพราะว่าแบบนี้ไม่รู้ว่าแม่งมันจะออกมาหน้าไหนเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบง่ายๆไว้ก่อนนะครับนั่นคือการหยุดนะครับผมอันนี้จึงเป็นทักษะที่เราต้องฝึก ตอนเริ่มต้นเลยนะครับผม จึงเป็นที่มาว่า ตรงนี้เราเนี่ยจะเทรดแพ้ยากมากเลยนะครับถ้าเราวางตัวได้ถูก อันเนี้ย ผมบอกเลยว่า ตอนที่ผมเริ่มเนี่ยผมไม่ใช่เราเลย <laughs> ผมเริ่มต้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเฮ้ยการเทรดมันคืออะไรมันภาพรวมมันเป็นไงผมยังไม่รู้เลยนะครับแล้วผมเนี่ยก็ไม่ไปศึกษาอะไรเลยอยู่ดีๆก็กระโดดเข้ามาเลยนะครับ จึงเป็นที่มาว่าผมเนี่ยมองไม่เห็นความเสี่ยงอะไรสักอย่างสุดท้ายมันก็ต้อง เริ่มจากการเจ็บตัวแล้วก็เรียนรู้สุดท้ายมันก็จบที่การไปศึกษาหาความรู้แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อยู่ดีนะครับมันจึงเป็นที่มาว่าเราจึงไม่ควรที่จะเอาตัวเองนะครับไปอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็นผลลัพธ์ แต่เราควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เราควบคุมความเสี่ยงได้ ดังนั้นการเทรดมันมีความเสี่ยงการทำอะไรมันมีความเสี่ยงหมดครับแต่ถ้าเรามองเห็นถึง worst case เหตุการณ์ที่มันจะแย่ที่สุดแล้วที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย หมายความว่ามันมากที่สุดมันก็เท่านั้นเช่นผมบอกว่าเฮ้ยวันนี้ stop loss หรือจุดยอมแพ้ของเราเนี่ยถ้าเราเสีย 1,000 ยอมเลยวันนี้พอ พรุ่งนี้มา start ใหม่เริ่มใหม่ แก้ปัญหาเดิมให้ได้ก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ คือการเทรดที่มีการวางแผน จุดที่มันเป็น worst case เราต้องวางแผนให้ดีนะครับและต้องทำมันโดยมองว่ามันคือกฎเหล็กนะครับไม่แหกกฎและตรงนี้มันจะทำให้เราอยู่รอดได้ในระยะยาวนะครับผม ครับผมถัดมานะครับผมก็ขอพูดถึงมือใหม่นะครับ คือเราทุกคนเนี่ยเป็นมือใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ และเราก็ควรที่จะคิดแบบนี้ ผมมองว่าการที่เราเนี่ยเป็นมือใหม่ เราเทรดเราก็จะเจอกับความผิดพลาดความล้มเหลวครับ เราเจอมันอยู่แล้วเป็นประจำแน่นอนและทุกๆวันที่เราเทรดเราจะเจอจนเบื่อครับเจอบ่อยมากนะครับ และตรงเนี้ย วิธีจัดการก็คือเราก็ต้องพลิกใช่ไหมเราก็มองว่า ที่เขาพูดกันก็คือเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส และตรงเนี้ยความผิดพลาดเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับเราต้องเปลี่ยนเป็นบทเรียนนะครับผม คือไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเราพลาดยังไงเราก็พยายามแก้ไขมันไปครับทุกคนพลาดเราก็อย่าไปคิดมากครับ เพื่อนก็พลาดใครก็พลาดใครก็พลาดได้นะครับดังนั้น เราอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดน้อยใจนะครับผม พลาดวันนี้พรุ่งนี้ก็ปรับแก้ให้ดีกว่าเดิม วันนี้ทำอะไรพลาดไป ก็มาคิดหน่อยว่าพรุ่งนี้จะปรับยังไงให้ดีกว่าเดิมนะครับมองไปข้างหน้านะครับค่อยๆปรับแก้มันไปนะครับผมเพราะตรงเนี้ย เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป ก้าวทีละสเต็ปนะครับ ตรงนี้มันเป็นคำพูดที่มันเรียบง่ายแต่ว่า มันใช้งานจริงจนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันที่ ผมเทรดอยู่ผมก็ใช้แค่นี้ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็รู้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละก็เท่านั้นไปเทรดตรงนี้ไม่รู้ว่ะโอเคก็มาบันทึกไว้นะครับมาจดไว้แล้ว เราก็ไปศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเรื่อยๆครับหาใหม่เรื่อยๆและตรงนี้มันก็จะได้บทเรียนใหม่ๆจากการฟังจากการทำอะไรก็ตามแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันอาจจะตระหนักคิดขึ้นมาได้อ๋อเอ้ย วันก่อนพลาดแบบนี้ไปวันนี้ได้วิธีแก้ที่ดีกว่าเดิมมาแล้วเว้ยเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทุกๆวันเติมเต็มไปเรื่อยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้นะเป็นสิ่งที่ผมก็มาพูดไว้ก่อนเพราะว่าเราเจอกันแน่นอนนะครับผมครับสุดท้ายครับตลาดแห่งนี้นะครับผมก็จะเห็นแล้วเนาะว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับอย่างที่เราคิดนะครับแล้วก็มันมีหลายองค์ประกอบมากนะครับที่เราจะต้องมารวมมาเติมเต็มนะครับมาพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมก็อยากจะเสริมอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ ถ้าเราเทรดเนี่ยนะครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตลาดเหล่านี้ มันเล่นกับความรู้สึกของเราแล้วเราก็เริ่มคิดว่ามันต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังคอยโกงเราคอย ทำอะไรกับกราฟแน่เลย อันพวกนี้นะครับมันคือความรู้สึกของเราล้วนๆเลย แท้จริงแล้วตลาดพวกนี้มีแค่เรากับกราฟครับ แต่สิ่งที่เราไปคิดเนี่ยก็คือผู้เล่นในตลาดที่เป็น player อาจจะเป็นเพื่อนเราอาจจะเป็นคนที่นั่งข้างๆมันมารบกวนเราบอกว่าเอ้ยมึงกดดีกดดีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันทำให้เราเนี่ยนะครับเอาตัวเองไปเข้ามีส่วนร่วมกับกราฟมากเกินไปจนสุดท้ายมันก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นใช่ไหมและเราก็มักจะท้อมักจะเหนื่อยนะครับหรือสุดท้ายเราก็ไม่ไหวนะครับหมดไฟไปนะครับมันก็จะเกิด เหตุการณ์ที่เราเนี่ยจะล้มเลิกไปในที่สุดนะครับผม ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ถ้าเรามองไปอีกมุมนึงมันก็จะมองได้ว่าเราทุกคนก็เหนื่อยครับใครๆก็เหนื่อยเป็น แต่เราก็พักได้นะครับ ถ้าเราท้อเราก็หาไฟมาเติมเต็มใหม่ได้นะครับ ข้อผิดพลาดอะไรที่มันเกิดขึ้นมันมีทางออกให้เราเสมอครับ เมื่อก่อนผมเองก็เจอครับไอ้เรื่องต่างๆมากมายสุดท้ายผมก็ตัดมันทิ้งไปแล้วมาโฟกัสกับตัวเอง และตัวเองนี่แหละครับมันจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทุกอย่างจริงๆนะครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราก็สู้ได้เสมอครับและตรงนี้ผมก็อยากจะมาฝากทุกคนไว้นะครับให้ตระหนักคิดนะครับเยอะๆว่า ไอ้เรื่องของการเทรดเนี่ย มันยังมีอีก หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องมาพูดคุยกันนะครับและตรงนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนตระหนักคิดเท่านั้นนะครับผมก็ เหมือนเดิมครับรบกวนนะครับฝากพี่เพื่อนๆนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าก็จะมาอัปเดตนะครับเนื้อหาดีๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ